ต่อเนื่องมาดูกรณีของ DUSIT ธานีนะฮะก็ตามที่ได้พูดคุยกันไปเมื่อวานนี้นะ
อือฮึ ครับ
ก็สืบเนื่องจากการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างคุณชนินทร์ โทนวนิก รักษาการประธานกรรมการของ DUSIT ธานีกับคุณสุภจี
ครับ
สุธรรมพันธ์เอ่อต้องเรียกท่านว่าเป็นอดีต ซี อี โอ แล้วใช่ไหม
อ่าอดีตแล้วครับอดีตแล้วอดีตแล้ว
อดีต ซี อี โอ นะของ
อดีตสิ
DUSIT ธานี
ครับ
ก็เป็นการแถลงข่าวร่วมกันนะฮะกรณีที่คุณสุภจีเองก็จะขอลาออกจากการดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของ DUSIT เพื่อไปรับตำแหน่งเพื่อประเทศชาตินั่นคือการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ก็ถือว่าลงจากบัลลังก์
อือฮึ
ซี อี โอ
อืม
ได้อย่างสวยงามที่สุด
อืมอืม
เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะ
อ่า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 ใช่สวยที่สุดสวยที่สุด
เพราะอย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบหก
ครับ
กันยายนที่จะถึงนี้เนี่ย
ครับ
เดิมทีมันเป็นนัดหมายของการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น
อืมอืมอืม
มีวาระสำคัญอยู่เอ่อต้องบอกมีวาระอยู่ สามสี่ เรื่องแต่ที่สำคัญสำคัญเนี่ย
อ่า ครับ
มันมีวาระเรื่องของการโหวต
อือฮึ
เพื่อปลด
อือฮึ
คุณชนินออกจากตำแหน่งกรรมการของบริษัท
อ่าใช่
แล้วก็มีอีกหนึ่งวาระ
ครับ
ให้โหวตเพื่อเปลี่ยนรายชื่อของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของบริษัท
อ่า
จากเดิมเนี่ยเป็นคุณชนิน
ครับ ครับ
คุณสุภจี
ครับ
นะแล้วก็มีน้องสาวของคุณชนินอีกท่านหนึ่ง
อ่าอ่าใช่
ลงนามสองในสามประทับตาสำคัญบริษัทถือเป็นใช้ได้
ครับ อ่า
แต่ที่เขาจะขอปรับเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
คือจะไม่มีชื่อของคุณชนินกับคุณสุภจีอีกต่อไปนะ
อืมอืม
ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ในยุทธจักรเนี่ยเขาก็ลือกันว่า
ฮะ
นี่น่าจะเป็นจุดจบ
อือฮึ
สุดท้าย
ครับ
ของทั้งคุณชนินและคุณสุภจีในกลุ่ม DUSIT ธานีแล้วล่ะ
อืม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 
คือในรายของคุณชนินเนี่ย
ครับ
มันชัดเจนเพราะถึงขั้นจะโหวตออกจากการเป็นกรรมการ
อ่ามันชัดเจน อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
ขณะที่รายของคุณสุภจีเนี่ยยังถูกตั้งเป็นคำถามว่าถ้าชนินไม่อยู่แล้วสุภจีจะอยู่ไหม
อืมอืมใช่
แต่พอมาเจออีกวาระหนึ่งเรื่องที่ว่าจะถอดสุภจีออกจากการเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามด้วยนั้นเนี่ย
อืมอันนี้มันชัดเลย
ก็ ซี อี โอ ที่ไม่สามารถเซ็นได้อะ
เออ <chuckles> เออนั่นแหละสิ
มันก็ถือว่าผิดวิสัย
อ่าใช่
ถูกไหมฮะแต่งั้นก็ไม่ต้องรอช้าละฮะคือไม่ต้องรอว่าใครจะปลดใครนะ
ครับ ครับ <chuckles> เออ
เพราะนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลก็มีความไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือ
อือหือ
ในประสบการณ์และก็ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของคุณสุภจี
ครับ
ก็เลยมีการเทียบเชิญ
อืม
ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อ่า
อย่างที่กราบเรียนไง
ครับ
ว่าช็อตเนี้ย
อือหือ
มัน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
อือฮึ
แล้วก็เป็นการก้าวลง
อือฮึ
จากอำนาจ สูงสุดของระดับปฏิบัติการในกลุ่มดุสิตธานีอย่างสวยงาม หรือต้องใช้คำว่าสง่างามที่สุด
อาใช่
เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะ
อืมๆๆๆๆๆใช่
คือกรณีของคุณสุปจีเนี่ยต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็ผลงานในช่วงที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ตัวมันเองอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ
ว่าเขามีการพลิกฟื้นสถานการณ์ของดุสิตธานี
อะฮะ
แล้วก็มีการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรได้อย่างไรบ้าง
อาใช่
นะแต่ จะว่าไปคุณสุปจีเองก็เหมือนกับเป็น casualty of war
อืม
casualty เนี่ยคือผู้
ครับ
เสียหายผู้สูญเสียผู้ได้รับผลกระทบ
อา
นะเอ่อ war ก็คือสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง
พี่น้องตระกูลปิยะอุย
อาๆใช่
นะอันมีคุณชนิน
ครับ อา
คุณสุนีและคุณสุนง
อาใช่
นะมันก็มีประเด็นปัญหากันอยู่
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยราคาหุ้นดุสิตธานี
ครับ อือฮึ
วิ่งเป็นม้าเลยนะ
<chuckles> ใช่วิ่งเป็นม้า <chuckles>
บวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และระหว่างวันเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปชนซีลิ่งมาแล้วด้วยนะ
อาใช่
และมูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าหนาแน่นถึง สี่ร้อยสามสิบ กว่าล้านบาท
อือฮึ
นะตรงนี้ก็ต้องถือเป็นปรากฏการณ์ที่ น่าสนใจ และเบื้องต้นเองเนี่ยผมว่า
ครับ
สาเหตุที่ทำให้มันเกิดการเก็งกำไรหรือว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่น
อือฮึ
ในตัวของดุสิตธานีเนี่ย เออหลักๆนะผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ของตัวผลประกอบการที่กำลังจะกลับมา turnaround
อาๆใช่
อย่างเต็มรูปแบบ
ใช่
นะฮะจากการบันทึก ยอดโอนนะ
อือฮึ
บันทึกรายได้จากการโอน
อือฮึ
กรรมสิทธิ์ของโครงการ DUSIT Residences ที่มีมูลค่าสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
อาใช่
คือเอาแค่ก้อนนี้ยังไม่ต้องนับรวมการกลับมา
<chuckles>
operate ของโรงแรมดุสิตธานี
ครับ
ยังไม่ต้องนับรวม performance ของตัวอาคารสำนักงาน
อือฮึ
และธุรกิจค้าปลีก
อาๆใช่
ในโครงการ DUSIT เซ็นทรัลพาร์ค
ครับ
เอาแค่ DUSIT Residences หมื่นเจ็ดพัน
อือฮึ
ล้าน ตัวเดียวมันก็ทำให้ ดุสิตธานีสามารถ turnaround กลับมาได้อย่างเต็มตัวแล้ว
อืมๆใช่
และไอ้ที่มีขาดทุนสะสมอยู่พันล้านเศษๆ
ครับ
นะก็จะถูกกลบถูกล้างไป โดยทันทีทันใดเหมือนกัน
อาใช่ครับ
นะฮะซึ่งผมว่าแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยน่าจะมาเก็งรับในส่วนนี้นะแต่พร้อมๆกันนี้มันก็มีการนำเสนอประเด็นข่าวออกมา
อืม อืม ครับ
ในลักษณะว่าราคาหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้น
อือฮึ
เนื่องจากวันศุกร์ที่แล้วที่คุณชนินทร์แถลงข่าวร่วมกับคุณสุปจีเนี่ย
อา
นะคุณชนินทร์ยืนยันชัดเจนว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
ใน ครอบครัว
ครับ เออ
นะความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันน่าจะจบลงได้ด้วยดี
ครับ อืม อา ใช่
นะแล้วก็พร้อมกันนี้ก็มีการตั้ง
อือฮึ ครับ
นะฮะคุณชนินให้ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ถูกไหม
อา
แทนทางคุณสุภจี
แทนคุณ อา ใช่
แล้วก็มีการตั้งกรรมการใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีการปรับ
อาสอง อือฮึ
ในเรื่องของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามซึ่งคุณชนินยังอยู่ในนั้น
อา ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่
ยังอยู่ในนั้นดังนั้นตรงนี้ก็เพื่อจะบ่งบอกนะฮะว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ยังอยู่ ครับ อือฮึ
ระหว่างพี่น้องตระกูลปิยะอุย
อือฮึ ครับ
มันจบสิ้นลงแล้วนะ
อา ๆ
เคลียร์คัท
clear cut clear cut เออนะฮะ
นะก็ถ้าว่ากันตามท้องเรื่อง มันก็เป็นเช่นนั้น
<chuckles> อา
แต่ไอเราเนี่ยไม่วายที่มันจะมีความเอ๊ะอยู่ในตัว
แต่ ครับ เออ ๆๆ
เอ๊ะที่หนึ่ง
ครับ
บอกว่าเอ๊ะออกมารูปนี้เท่ากับว่า
อืม
ฝ้าของพี่น้องตระกูลปิยะอุยกำลังจะบ่งบอกสังคมหรือเปล่า
อือฮึ
ว่าที่มีปัญหากันเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะมี ซี อี โอ ชื่อสุภจีนะ
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ
อ้าว
เออ
ก็อยู่ๆคืออู่ทะเลาะกันชนิดที่เรียกว่า
ครับ อะฮะ
ไม่ผ่านงบให้
อา
แล้วจะไม่อนุมัติให้ตั้งผู้สอบบัญชีด้วยอ่ะ
เออ แล้วถึงขั้นจะปลดกันด้วยอะ เออเออ
เออ
ๆ ๆ
แต่พอมาวันนี้ชัดเจนแล้วว่าคุณสุภจี
ครับ
กำลังจะไปรับตำแหน่งเพื่อชาติ
อืม
ในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
อ้าวกลายเป็นว่าพี่น้อง คุยกันได้ดีเฉยเลยอย่างนั้นเหรอ
<chuckles> เออ เออ แปลก เออ
นั่นเอ๊ะที่หนึ่งนะ
เออ เอที่หนึ่ง เอที่หนึ่ง
ว่าเอ๊ะทำไมมันออกมารูปนี้ล่ะออกมารูปนี้มันอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะ
เออ อืมอา
สำหรับคุณสุปจี
อา ๆ ๆใช่ๆ
ถูกไหม เอ๊ะที่สอง
ครับ <chuckles>
เข้าใจว่าการกำหนดวันประชุมวิสามัญ
อือฮึ
เออแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถยกเลิกได้จะยกเลิกได้ก็ต่อเมื่อก็ตามวันนัดประชุมนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เสนอเข้าเป็นวาระอื่น
อา ๆ ๆ
นะแล้วเอาวาระอื่นขึ้นมาพิจารณาก่อนเลย
อาใช่
ว่าจะเลิกการประชุมวิสามัญ
อา ๆ
วันนี้ผู้ถือหุ้นเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
อา ๆ ๆใช่
นะ
ครับ
แต่เอ๊ะที่สองเนี่ยมันก็นำมาสู่การตั้งคำถามว่าการดำเนินวาระสำหรับการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของ
อือฮึ
DUSIT ธานีในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้
ครับ
จะดำเนินไปตามที่มีการกำหนดไว้และแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ก่อนหน้านี้หรือไม่
อา จะดำเนินการต่อไหม
มันก็จะเป็นเครื่องบ่งชี้
ครับ
ดีๆนี่เองแหละ
อือฮึ อืม
ว่าที่คุณชนินทร์โทนวนิกบอกว่าปัญหากับพี่น้องเคลียร์จบแล้วมันจบจริงหรือเปล่า
อา ก็ต้องไปดูอันดับแรกคือวาระสามเรื่องของการปลดคุณชนินท์เอง จะมีต่อไหม <laughs> จะโหวตไหมวันนั้น
นะ
เออ นะฮะ
เอ๊ะที่สาม
ครับ
เป็น ถ้อยวลีของคุณสุปจีที่กล่าวกับสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่ไปรับฟังการแถลงข่าวในวันนั้น
อืม
ในลักษณะว่าไม่อยากให้มีการตีความ
อ่า
นะฮะปมการขัดแย้ง
ครับ
ว่ามัน จะออกมาดีหรือไม่ดีแต่เชื่อว่า
เออ อือหือ
ทุกอย่างน่าจะจบลงได้ด้วยดี
อืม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 อ่า
อ่าแต่มันยังไม่ใช่ลักษณะการฟันธงไง
อ่า
เพราะจาก wording ประมาณนี้มันก็เลยชวนให้คิดต่อว่าอ้าวจริงๆแล้วปัญหามันยังไม่จบใช่ไหม
อือหืออือหือ เออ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 
หรืออย่างไร
เอออย่าเพิ่งโลกสวยเกินไป ถ้าแปลความหมายหรือเปล่า นะครับ อืม
คือผมว่านั้นก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชม
จะ
นะฮะจะคิดพิจารณา
อืม อ่าอ่าอ่า
อย่างไร
ใช่
อันนี้เราแค่แชร์ในมุมมองว่าเฮ้ยมันมีความเอ๊ะอยู่ในตัวนะ
เออเออใช่เออ
เข้าใจใช่ไหมความเอ๊ะเนี่ย
อ่าอ่าเข้าใจเลยความเอะเนี่ยอืม
เออก็เป็นสัญชาตญาณของคนขี้เสือกขี้สงสัยเนี่ยแหละ
อืมอืม เออเออเออ
นะ
เออ
มันมีความเอ๊ะอยู่ในตัวของมัน
อืม
อ่าแต่ก็อย่างที่บอกนะด้วยความเคารพ
ครับ
ไม่มีใครจะก้าวลงจากอำนาจสูงสุดจากฝ่ายปฏิบัติการ
อืม
เอ่อได้สง่างามเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
นะอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ได้แต่
ครับ ครับ
ขอให้คุณสุปจีเนี่ยนะฮะนำเอาประสบการณ์นะเอาความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญการ
ครับ
จากวงการธุรกิจเนี่ย
อืม
ไปประยุกต์ใช้เพราะประเทศไทยวันนี้
อ่า
มันนีดจริงๆนีดคนที่จะมาช่วย
<laughs> มันนิด อืม
ปั๊มหัวใจ
ครับ
นีดคนที่จะมาช่วยผายปอด ให้กับประเทศไทย
ครับ
นะให้มันกลับมา ยืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ในกระทรวงสำคัญอย่างกระทรวงพาณิชย์ที่
ครับ
เจ้ากระทรวงก็ต้องมี character ของความเป็นเซลแมน
อ่า
นะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย no doubt คุณสุปจีมีคุณสมบัติเหล่านี้เต็มตัว
อืม
นะก็ได้แต่ภาวนาว่า เธอจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้
ครับ
ในการบริหารประเทศ
อืม
ครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดเพราะมันก็จะช่วยทำให้ภาพรวมเนี่ย
อืม ครับ
มันดีขึ้นได้
อ่าครับ
นะ โอเคส่วนเรื่องของ DUSIT
อืม <chuckles>
ก็อยากจะให้ติดตาม ฉากต่อไป
ครับ
นั่นก็คือการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะ
ครับ
ตั้งเป็นประเด็นเอาไว้ด้วยความเคารพจริงๆจบจริงไหม
อืม อ่า <chuckles> จบหรือเปล่าจบจริงไหมจบยังไง <chuckles>
ไม่อยากจะเพิ่มเอ๊ะที่สี่เข้าไป แต่ก็เรียกว่าเป็นการตั้งข้อสังเกต
อ่า <chuckles>
ในประเด็นเสริมก็แล้วกัน
เออ <chuckles>
เซ็นทรัลเขายอมให้จบจริงๆเหรอ
<laughs> อันนี้ประเด็นเสริมนะประเด็นเสริมนะโอ้โหแต่ประเด็นเสริมนี่สุดๆ <laughs> เออ
เซ็นทรัลเขายอมให้
ครับ
ศึกระหว่างพี่น้องตระกูลปิยะอุยมันสงบจริงๆหรือ
อืม อืม อืมเออเออ
ทั้งหมดนี่คือคำถาม
เออ
และเรื่องเซ็นทรัลเป็นประเด็นเสริมนะอย่าไปซีเรียส
เออประเด็นเสริมประเด็นเสริม
อ้าว
ครับ
ตามนั้น
อืมอืม
จับตาดู
ครับ
ยี่สิบหก กันยายน